สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการติดเล่า ในซีรีส์เล่มนี้ต้องเล่า วันนี้มีนวนิยายสืบสวนสอบสวนคลาสสิก เรื่องหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ นั่นก็คือ จบศพสุดท้าย And Then There Were None ผลงานชิ้นเอกของอกาธา คริสตี้ ราชินีแห่งนวนิยายอาชญากรรมนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และเป็นนวนิยายที่ขายดีที่สุด และได้รับความนิยมสูงสุดของอกาธา คริสตี้ ถือเป็นผลงานชิ้นเอก Magnum Opus ที่นักวิจารณ์และแฟนๆ ต่างยกย่อง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อมีคนแปลกหน้าสิบคน ได้รับเชิญให้มาพักผ่อนที่คฤหาสน์หลังใหญ่บนเกาะห่างไกลที่ชื่อว่า Indian Island บางคนได้รับเชิญมาทำงาน บางคนมาพักผ่อน แต่ทุกคนต่างด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไป พอมาถึงเกาะก็พบว่าการเดินทางถูกตัดขาด ไม่มีโทรศัพท์ และเรือจะเข้ามารับอีกทีก็วันจันทร์ ซึ่งตอนนั้นเป็นวันศุกร์เท่านั้นเอง ในคืนแรกระหว่างรับประทานอาหารค่ำก็มีเสียงประกาศจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงดังก้องขึ้น กล่าวหาแขกทั้งสิบคน และสองสามีภรรยาผู้ดูแลบ้าน ตระกูลโรเจอร์ส ว่าทุกคนเคยกระทำความผิดฐานฆาตกรรม ซึ่งเป็นความผิดที่กฎหมายเอาผิดไม่ได้ จากนั้นเรื่องราวสุดระทึกขวัญก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อแขกบนเกาะเริ่มทยอยเสียชีวิตไปทีละคน สอดคล้องกับบทกวีสำหรับเด็ก เรื่องหนูน้อยอินเดียนแดงสิบคน Ten Little Indians Soldier Boys ที่ติดอยู่ตามห้องต่างๆ บทกวีนี้อธิบายถึงการตายของหนูน้อยสิบคนทีละคน ซึ่งก็เหมือนกับจำนวนตุ๊กตาอินเดียนแดงสิบตัวบนโต๊ะอาหาร ที่หายไปทุกครั้งที่มีคนตาย การตายที่เกิดขึ้นตามบทกวี สร้างความรู้สึกไม่สบายใจ และความกลัวให้กับทุกคนบนเกาะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในเรื่องนี้คือ การที่หนังสือไม่มีนักสืบตัวหลัก อย่างแอร์คูปัวโร หรือคุณนายมาเปิลทำให้แขกที่เหลือต้องพยายามสืบหาว่าใครคือฆาตกรที่ซ่อนตัวอยู่บนเกาะ ความไม่ไว้ใจกันระหว่างตัวละคร ที่ต่างก็มีความลับดำมืด สร้างบรรยากาศที่ตึงเครียดและน่าสงสัย ทุกคนตกเป็นผู้ต้องสงสัย ไม่มีใครอยู่เหนือความสงสัย อกาธา คริสตี้ใช้กลวิธีที่ฉลาดมากในการนำเสนอเรื่องนี้ โดยเฉพาะวิธีที่ทำให้ผู้อ่านเชื่อและไว้ใจตัวละครบางตัวในตอนแรก เธอค่อยๆ เผยเบาะแสและปมต่างๆ ผ่านบทสนทนาและการกระทำของตัวละคร ทำให้ผู้อ่านต้องคอยคิดตามและคาดเดาไปเรื่อยๆ การกลับมาอ่านซ้ำยังช่วยให้เห็นถึงความอัจฉริยะของเบาะแสที่ซ่อนอยู่ตลอดทั้งเรื่อง นอกเหนือจากความระทึกขวัญของการเอาชีวิตรอดและการสืบสวนแล้ว หนังสือยังสอดแทรกธีมเกี่ยวกับความยุติธรรมที่กฎหมายเข้าไม่ถึง และความเจ็บปวดทางจิตใจ จากความรู้สึกผิด ตัวละครที่ยอมรับความผิดของตัวเองในอดีต อาจดูเหมือนจะพบจุดจบเร็วกว่า แต่คนที่ดื้อรั้นไม่ยอมรับ จะเผชิญกับความทรมานทางจิตใจที่ยาวนานกว่า มีการตีความสัญลักษณ์ที่น่าสนใจ เช่น การที่ตัวละครกินตรง ท้อง บ่อยๆ อาจสื่อถึงการที่ทุกคนต่างก็เก็บงำความลับ หรือปิดปากเงียบเกี่ยวกับความผิดของตนเอง หลายคนชื่นชมว่าหนังสือเล่มนี้มีพล็อตที่หักมุมอย่างชาญฉลาด ซึ่งยากที่จะคาดเดาหากไม่ได้ถูกสปอยมาก่อน การใช้ภาษาก็สร้างบรรยากาศที่น่าขนลุกได้อย่างดี แม้บางช่วงอาจจะรู้สึกว่าตัวละครไม่ได้กลัวตายเท่าที่ควรจะเป็น แต่หนังสือก็เน้นที่การไขปริศนาได้อย่างสนุก จบศพสุดท้าย เป็นหนังสือที่ค่อนข้างสั้น อ่านจบได้เร็ว แต่ทิ้งความประทับใจและความฉลาดของโครงเรื่องไว้เต็มเปี่ยม เป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผลงานแนวสืบสวนสอบสวน และเอาชีวิตรอดอีกมากมายในเวลาต่อมา ถ้าคุณกำลังมองหานวนิยายสืบสวนสอบสวนคลาสสิกที่อ่านสนุก ลุ้นระทึก และมีจุดหักมุมที่ยอดเยี่ยม เล่มนี้คือคำตอบค่ะ ถ้าอยากสัมผัสความอัจฉริยะของอกาธาคริสตี้ และหาคำตอบว่าสุดท้ายแล้วจะเหลือใครอยู่บนเกาะแห่งนั้น เล่มนี้ต้องมีบนชั้นของคุณค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ